อะไรครับ
พี่มีความ
แล้วขอโคมแปะทางซ้ายหน่อยก็ได้
มึงเป็นใครมึงเอาเพื่อนกูไว้ไหนมึงเป็นใครมึงรู้จักบ้านกูได้ไง
เราเดินมาหา
หยุดปะ
รู้จักได้ยังไง
ถ้าเจได้ยินเจรีบมาช่วยผมด้วยนะ
อะไรครับ คำสองคำสอง
ใช่ใช่ใช่อ่ะขอมาท้ายสมมติเอ่อ sound กล้อง and action สามสองหนึ่งคิว
ทำไมกูคิดไม่ได้วะงั้นเราไปนอนกัน
เฮ้ยชวนไปนอนเลยวะไอ้เต้า
ทำไมวะ จะฝันก็ต้องนอนปะแปลกตรงไหนอะ
คือแกจะออกมาก็แบบเหมือนค่อยๆสังเกตเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแก
เอาละเอาละ อ่ะ เดี๋ยวเราลองนี้เราพอ action ปุ๊บ
ไปเอาพี่พี่ภูมิมา เดี๋ยวค่อย
เสือแบกแบกสองเคยแบกว่า
เนี่ยทุกครั้งที่ฉันใช้พลังสิงร่างคนอื่นอะรูปปั้นฉันร้าวทุกทีเลยอะ ลองดูไหม
เสียงมันเหนือ
พี่มีความ
แล้วขอโคมแปะทางซ้ายหน่อยก็ได้
เดี๋ยว
คุณจะสุพรรณไปไหนนี่
พี่อะไรอยู่
สุพรรณ
สุพรรณ
โคมวางข้างล่าง
ดึงดึงดึง ดึงนิ้วดึงนิ้ว
เงาตรงนี้หมดเลยนะครับ เงาหมดเลย
อินเทอร์เน็ตครับ
อ่ะเจ๋งเอากาวใส่กระเป๋านะครับ โอเคเตรียมตัว
ลบลบอ่ะมาเลยเอาพร้อมนะพร้อมมาเข้ามา
เก้า
ครับ ครับดีเทคหนึ่ง
หยุด ยกมือขึ้น ค่อยๆหันมา
โอ้ย พวกมึงเป็นใคร เข้ามานี้ได้ไง
มึงเป็นใคร มึงเอาเพื่อนกูไว้ไหน มึงเป็นใคร มึงรู้จักบ้านกูได้ไง
จำดุยเลยพูดแทรกออกมาด้วย inner มีนา หยุด จอดเราเดินมาหา
หยุดจอด มีนาเป็นมีนาหรือว่า
มีนา มีนาเป็นมีนา แล้วก็หาคู่กับสองคนนี้พวกเธอคือนัดต้นใช่ไหม เนี่ยนัดต้นตรงนี้ว่า นัดหล่อนโทรแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อย ดูที่พวกเวรนี้ทำสิ
โอเคนัดหล่อนโทรแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อย ดูไอ้พวกเวรนี้ทำสิ
ปึ๊บใช่พี่นัทก็เลยออกมาโอเค ต้นยังอยู่อยู่ตรงนี้มันก็มองสถานการณ์จอร์จเนี่ยถ่ายคลิปไว้ ใช่
ทำอะไรวะ
เอาไว้เป็นหลักฐาน เป็นปืนมือ
เป็นใครมึงเข้ามานี่ได้ไง
หลุยก็เลยว่าจอร์จหยุด
จอร์จหยุด
อ่ะเดินเข้ามา เราก็เดินเข้ามาตรงกลางไอ้สองคนนี้ถอย แล้วก็พูดกับนี่คือนัดกับต้นใช่ไหม
นี่คือนัดกับต้นใช่ปะ
รู้จักหนูได้ยังไง
ถอย จอร์จกับเจ๋ง ช่วยกันเปิดเร็ว นัด เธอช่วยไปโทรแจ้งตำรวจหน่อย ดูไอ้พวกเวรนี้มันทำ
ถ่ายเป็นหลักฐานไง
พี่แล้วเพื่อนผม